ผมไม่มีปัญหาผมยังไง
เออเข้าใจเข้าใจ
มาจากทาง
ก็ได้ผม
เออ
นี้ทางนี้ทางทางนี้เขา
ไม่ได้หมด
เออ
เพราะว่าอาชีพผม
เอาด้วย
เข้าใจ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 เหมือนกันเหมือนกันเรียนดูได้เลย
อาชีพผมดูแลวเล่นผมผมไม่ได้ ชีวิตผมไม่ได้วัดอยู่แล้ว
นี่มันจัดกันแสนมันมันจัดอินค่าล้านพอค่าล้านพอดีกว่าจะมีปัญหาอีกเออ
ไม่ได้ดิพี่ผมเพราะว่าผมรวมกันมาแล้วอ่ะ
โอเคเขา
เอา
มันต้อง
จะเขาเขาสอง
เอา
สองล้าน
ล้าน
ได้ได้ได้สองล้าน
อ่า
งั้นกินสองแสน
กินสองล้านไม่เยอะไอ้นี่ไอ้นี่มันกินข้าวถ้าว่าไม่ได้ต่อยถ้าไม่ต่อยกินข้าวละสองถ้าว่าใครไม่รู้ใครไม่รู้มันจำถ้าใครไม่ต่อยลำพันกินข้าวสองแสน
ได้ไหม
ใช่ใช่อย่างนั้นดีกว่า
นะถ้ามวย
โอเค
อ่า
ถ้าเกิดว่ามวย
อ่า
ถ้าเกิดว่ามวยไม่สบายเป็นอะไรกินข้าวละแสนถ้าเดิมพันไม่ครบไปกินข้าวละสองแสนสวยไหม
แต่ ก็ได้นะก็แล้วแต่เฮียว่าไงอ่ะ
อ่าสวยไหมกติกานี้ อ่าพอได้อยู่
ก็คุยให้เคลียร์ก่อนใช่เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันทีหลัง
เออ แล้วไม่ชอบไปเยอะได้ว่า ผมไปต่อยลำพันก็สองล้านนี่กินไปก่อนสองแสน
อือฮึ
ได้ไหม
ไม่ไม่คุยกันตรงนี้เลย
อ่า
ผมยังไงก็ได้นะผมไม่น้องเลยก็ได้ผมมาคุยกันกับน้องเขาเลย
อ่า เออได้ไหมเออน้องคุยได้ไหม คือว่าถ้าเด็กถ้าเด็กไม่สบาย
ไม่เลย แล้วเฮียว่าไง
ให้น้องเลยจัดการเลยไม่ปัญหาหรอกผมอะ
เออไม่ได้เออ
ตะวันดูแล
น้องได้ผมก็ไปด้วยอย่างเงี้ยเลย
คือผมว่า รับรองผมไม่มีเสียชื่ออยู่แล้วในระดับเดินลำดับนี้ไม่มีเสียชื่อ
นะ เดี๋ยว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 
เออ
คือเอาที่สรุปแสดง
เออ
ไม่ที่
ว่า
ที่ผมกลัวอย่างเดียวถ้าเบรกมันสามสองปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่เดินพันกันมันจะยุ่งมันมันก็จะมี
เออ เออเออเออ
อ๋อก็เอางี้
มัดจำเพิ่มขึ้นมา
เอางี้ เอางี้
อ่าฮะ
ถ้าเดิมพันใครไม่ถึงสองล้าน กินสองแสน
กินสองแสนโอเครู้เรื่อง
แต่ถ้าแต่แต่ถ้าเจ็บป่วยก็อย่างพี่เอกว่าเลยแสนเดียวพอ
แสนแสนเดียวได้โอเครู้เรื่อง
ก็คือว่าทุกกรณีแสนเดียวอ่าแต่ถ้าเดิมพันไม่ถึงสองล้านอ่ะกินสองแสน
โอเคเข้าใจแสนเดียวได้ได้โอเคสวย เดินพันไปสองล้านกินข้าวสองแสน
โอเคตรงนี้โอเค
แต่แต่ว่ายังไงก็ถึงอยู่แล้วคนเล่นน่ะ
ถึงอยู่แล้วถึงอยู่
ยังไงก็ถึงอยู่แล้ว
โอเค
แล้วพี่
คนเล่น
โอเค
พี่ของพี่ก็ถึงเชื่อพี่นะ
ใช่ เชื่อเชื่อเชื่อ
ถึงอยู่แล้วคนเล่นเราสบายอยู่แล้ว
โอเค เอาตามนี้เลยนะ เข้าใจกันนะ
พี่ไม่เป็นไรพี่เรียนสั่งเยอะแต่ผมมีหลายคนผมรวมกันสองแสนแสนสองแสนเราหลายคนนึกออกไหม
โอเคโอเค
ใช่ครับ
เออ
อ่าโอเคเอาตามนี้เลยนะ
ได้ได้
ครับครับครับ
เอา
ครับ
คือผมผมไปแจ้งคนอยู่ในพันผมว่าเขาแบ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า
เราเข้าใจตรงกันนะ
พี่เดียสรุปอีกทีครับ
ถ้าเกิด อ่าอ่า
ก็สรุปว่าทั้งคู่เนี่ยเดิมพันครั้งละสองล้านก็เป็นเสร็จแล้วรวมทั้งหมดสี่ล้านเดิมพันนะครับ
สี่ล้านอ่ะ
ครับ
แล้วก็กินมะตำกันเนี่ยมะตำกันครั้งละสองแสน
ค่าสองแสนอ่ะ
อ่าฮะถ้าสมมติเดิมพันไม่ครบอะไรเงี้ยก็กินครั้งละสอง
ถ้าเดิมพันไม่ครบ
ค่าสองแสน
แสน แต่ส่วนเจ็บ
เจ็บป่วย
เจ็บป่วยเงี้ยครั้งละ
ใครไม่สบายใครถอน
อ่าแสนเดียว
กินกันหนึ่งแสนกินแสนเดียว
เขาเข้าใจไหม
กินทุกกรณีหนึ่งแสนอ่า
ทุกกรณี โอเคเข้าใจสองฝ่ายนะดีครับนะ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ครับ
โอเคครับ
อ่าเข้าใจกันนะ
แล้วแล้วสรุปโควิดเป็นไง
กินกัน
กินด้วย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 เพราะว่าเดี๋ยวรายการก็เสียเออรายการก็เสียวัดเรือ
กินด้วยกินด้วย อ่า อ่า
โควิดกินแสนหนึ่ง
อ่าโอเค
เออกินแสนเอออันนี้กินสองแสนขอเออ
อย่างนี้เข้าใจ
เออ
โอเคครับโอเค
นี่กัน
แล้วก็ส่วนส่วนนั้นนะมาจำก็กิติกันนี่เขา
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย
รู้แล้วพี่เตรียมผมรู้อ่ะผมจะรู้อ่ะ
โอเครู้กันโอเค
ว่ามันมีเคสนี้มาคุยเมื่อกี้ก็ดีแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกิดก็ก็ว่าเดี๋ยวมันมีปัญหาเกิด
ได้ได้โอเคแล้วเออได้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 ดีดีดี
อย่ามาพูดเรื่องเดี๋ยวปัญหา
ใช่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 
ได้ได้เออได้
มันเกิด
เท่ากับว่า
ได้
ต่อยวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภานะครับ
แต่กูนี่ไม่มีเหรอไม่ทราบพร้อมเดียวเมื่อเดือนพันสองงานไม่มีไม่ทราบพร้อม
ที่ราชดำเนิน นะครับ ช่องอมรินทร์ช่องอมรินทร์
ขึ้นมาเองเราคุยอะไรดีแล้วบายใจคุยกันอะไรจะมาคุยกันบายใจ
เออได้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 
ดีแล้วดีแล้ว